สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ หนึ่งสองสามสี่นะห้าหกเจ็ดแปดเออ ให้ครบสิบสองโหล <laughs> ไปได้เซียมซีแล้วด้วยกระปุกใบบัวบกเออแหมเยี่ยมมากเลยนะ เออมีความสุขเหลือเกินเหลาเอียปอห่อนะเออขอให้มีแต่คนดีๆนะคนดีๆเข้ามานู่นนี่นั่น นะเออคนที่ดัดจริตคนไม่ดีชั่วๆไปไปไกลๆที่อื่นนะดีที่สุดแล้วโอ้ยมีความสุขเหลือเกิน นะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ เอฟ ซี ของของอาจารย์ทุกๆคนเนี่ยนะ พบเจอแต่คนดีๆนะ เออและต้องมีความสุขโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาด้วย นะและในวันนี้คลิปดูดวงชะตาวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะแรมสิบสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ดปีขานขาน เอ่อต้องขานธรรมดาไม่พอต้องขานขาน นะเอ่อดัดจริตไม่เป็นแต่และในดวงชะตาเนี่ยนะครับวันนี้สามารถทำการมงคลได้ นะไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆสามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลย นะครับถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีจริงๆก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ จะได้ตรงกับในดวงชะตา นะครับนะโอเคนะเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจ ที่จะดูดวงชะตาอาจารย์เนี่ยส่วนตัวเนี่ยโดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ได้เลย นะครับนะ เออนะก็ต้องขอขอบคุณนะมี เอฟ ซี แฟนคลับ นะครับเออเมื่อวานติดต่อมา บอกว่าโอ๊ยจะดูดวงอีกเพราะอาจารย์ดูดวงแม่นเหลือเกินโอ้โหแหม โอ้ยใจชื้นเลย <laughs> ลอยลอยลอยใจลอยโอ้ยแหม มีความสุขเหลือเกินเออดูแม่นเนี่ยก็แม่นอยู่แล้วแม่นที่สุดในสามโลกถูกไหม เออเขาเคยดูกับอาจารย์มาประมาณปีกว่าใช่ไหมตอนแรกดูก็ยังไม่รู้เพราะยังไม่เกิดนะเหตุการณ์ยังไม่เกิดขึ้น นะแต่พอดูดวงชะตาไปพูดในเรื่องของงานเงินความรักดูนั่น นะการเวลาผ่านไปดวงดาวโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นตามจังหวะเวลาที่อาจารย์ได้บอก นะมันก็เริ่มเข้ามาทีละนิดทีละนิดทีละนิดเออมันก็เป็นไปตามนั้น ทางงานงานก็เกิดขึ้นเงินก็เกิดขึ้นความรักก็เริ่มเข้ามานะเริ่ม แบบมีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรเข้ามาเนี่ยนะ เอออันนี้ก็มาขออัปเดตดูต่อ เออเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงนะเออท่านใดสนใจเนี่ยนะครับคือถ้าเววันวันเดือนปีเกิดของคุณตรงเนี่ย อาจารย์ดูให้คุณตรงอยู่แล้วไม่ต้องห่วง สำคัญก็คือบุญกุศลด้วยคุณต้องมีบุญนะ เออดวงส่วนหนึ่ง และการกระทำของคุณก็ส่วนหนึ่งด้วยเช่นกัน นะถึงจะประสบผลความสำเร็จ บางคน มีแต่รอนะรอรอคอยฟ้าคอยฝน มาหรือยัง <laughs> ท้ายว่าดีก็ยังไม่ เออมันต้องแบบ ต้องมีสองมือสองเท้า นะลุยสุดกำลังเนี่ยถึงจะดีนะครับ โอเคนะ <coughs> เพราะฉะนั้นก็เออนะ ช่วงนี้เนี่ยคนใช้อารมณ์กันเยอะแยะเหลือเกิน นะเออมันไม่ อย่างที่จะได้บอกกี่กี่ไม่กี่วันเนี่ย อังคาร <laughs> อยู่ในเรือนดาวพุธเนี่ยมันก็ เห็นไหมเออแม่นแม่นอ่ะโธ่ มาพูดเหน็บแนมคนเก่งเป็นเลิศนู่นนี่นั่น นะให้ระวังปัญหาในเรื่องของคำพูด เกตย้ายมะเร็งอังคารมันก็ส่งผลให้มีความมุทะลุเชื่อมั่นในตัวเองสูง นะเออแบบว่าแบบมีทิฏฐิด้วยแหละ นะบางคนก็อาจจะแบบอารมณ์ชั่ววูบเนี่ยนะ เออต้องระมัดระวังนะวูบทีมันอาจจะ เกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้นะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยแหมหลายคนถูกใจใช่ไหม หลายคนถูกใจนะเออแต่ว่าความรุนแรงเนี่ยก็มันก็ ไม่มีใครสนับสนุนหรอกนะความรุนแรงนะ เออใช้กำลังนู่นนี่นั่นนะแต่หลายคนบอกแหม <laughs> คุณไปดูเลย ในคลิปอ่ะคุณเห็นคอมเมนต์อ่ะนะไม่ว่าจะที่ข่าวช่องไหนคุณไปดูเลยแล้วคอมเมนต์ข้างล่างอ่ะเป็นผาเป็นทางเลย <laughs> เป็นแถบเลยโอ้โหมีแต่คนแบบ ใช่ไหม <laughs> ชอบใจ เอออันนี้ก็แล้วแต่นะ แหมคนเรามันก็ต้อง ทำแต่ในสิ่งที่ถูกต้องใช่ไหมเออไม่ใช่แบบทำอะไรร้องไปซะทุกเรื่องอย่างเงี้ยนะสักกระเบือยันเรือรบ นะบางคนรู้แม้กระทั่งมดมีประจำเดือนเนี่ยโอ้ยทุเรศมากเลยเออรู้ร้องทุกเรื่องเลยนะ เออเอาแบบเรื่องที่มันสำคัญสำคัญดีกว่า ใช่ไหมเออไม่ต้องดัดจริตหรือตลดตอแหลอะไรเนี่ยอันนี้ไม่ถูกต้อง นะเออ โอเค อันนี้เดี๋ยวต่อมาเลยนะ จะมาพูดถึงในเรื่องของ อ่าความฝัน สำหรับผู้ที่ฝันในแรมสิบสี่ค่ำเนี่ยนะ ฝันแรมสิบสี่ค่ำ นะความฝันก็เหมือนแรมสิบสาม สิบสามค่ำเนี่ย ก็คือฝันความฝันจะเป็นจริงแล้วก็เป็นผลดีเสมอแหมเป็นผลดีเสมอ เอออันนี้ ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของ การนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำ ในวันอาทิตย์ชานะสัตโต เออเพราะฉะนั้นให้คุณเปลี่ยนชุดใหม่ได้ในวันนี้นะ สาหัวใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืนตัดผมใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืน ตัดเล็บวันอาทิตย์มีศัตรูทาน้ำมันในวันอาทิตย์จะเสียโฉม เสียโฉม นะ โฉมเอ่ยโฉมงามอารามแท้แบตะลึงเออได้เจอครั้งหนึ่ง <laughs> จำไม่ได้แล้วเนื้อ เออโอ้โหถ้าเวลามีไม้นะร้อง คาราโอเกะในร้านอาหารเนี่ยโถเป็นที่หนึ่งเลยนะอย่าให้จับไม้ใช่นะ <laughs> ดึงไม้ออกเลย <laughs> โอ้ยคนอื่นร้องดีกว่า <laughs> อันนี้ เออมาเสี่ยงเซียมซีนะให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จ นะเออแล้วก็ไล่ไอ้คนดัดจริตนะคนเร็วๆไปให้ไกลๆ สาธุ นะเออ เอฟ ซี แฟนคลับของหมอฤทธิ์ ผ่าดาวทุกคนต้องมีความสุขความเจริญนะอุปสรรคปัญหาต่างๆนะให้ไปให้ไกลๆให้มีแต่ความสุขความสำเร็จ และสิ่งที่สำคัญเลยเงินทองไหลมาเทมาณบัดนี้เทินสาธุรวย เออ <coughs> ได้ เซียมซีใบที่หกสิบแปด โชคชะตาของท่านในช่วงนี้เนี่ยถือว่าปลอดภัยนะ มีความเป็นมงคลมีความสุขในชีวิตถ้าคุณร่วมลงทุนกับผู้อื่นจะประสบความสำเร็จ สิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงนี้ก็จะประสบความสำเร็จตามที่คุณมุ่งหวังไว้ นะครับในด้านของฟาร์มรักเอ่อฟาร์มรักนะไม่ใช่ความรักนะชอบฟาร์มดีกว่า เพราะฟาร์ม ความรักมีความสุขดีเออในดวงชะตาต่างฝ่ายต่างให้เกียรติซึ่งกันและกันก็ดีนะ มาพูดถึงในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายก็จะประสบความสำเร็จดีแต่ท่านไม่ควรที่จะละโมบโลภมาก นะค้ากำไรพอควร นะเออเกินไปกำไรเกินไปไม่ดีต่อมาพูดถึงดวงชะตาด้านการสมัครงานนะครับของคุณเนี่ยก็จะมีคนช่วยเหลือให้คุณได้งานทำตำแหน่งที่ดีแต่มาพูดถึงในเรื่องของคะแนนสอบคะแนนสอบดีนะคะแนนสอบดีนะ พูดถึงตัวดวงสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ของท่านเนี่ย แต่ท่านต้องรักษาต่อเนื่องนะอาการของคุณก็จะดีขึ้นในไม่ช้า นะครับ เออโอเคอันนี้เดี๋ยว ต่อมาอย่างรวดเร็วเลยมาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูเดเด เออผ่าดาวทูเดเดผ่าดาวทูเดเด นะเออโอ้ยเดเด เออคุณต้องมีแต่ความสุขนะ โชคลาภจะเข้ามาหาคนที่มีความสุขเท่านั้นนะถือว่าดีในดวงชะตา นะครับ โอเค <coughs> เสียงคงไม่เข้าไปมั้ง เออก็จะทายต่อ <laughs> อันนี้นะในดวงชะตาเนี่ยก็จะมาพูดถึงในเรื่องของสีสีที่ควรเว้นให้เว้นสีฟ้านะเว้นสีฟ้านะจะมีสายแทรกเข้ามา เออคนมันฮอตนะ คนมันฮอต ฮอตฮิตมากเลย <laughs> ฮอตฮอตร้อน <laughs> เออโถเคยได้รับฉายานะหมอดูคิวทองใช่ไหมเออหลายปีก่อนเนี่ยคิวทองเนี่ยนะ แหมตอนนี้คิวทองแดงก่อนนะ <laughs> อันนี้นะเดี๋ยวนั่นอย่างรวดเร็วเลยเพราะฉะนั้นคนสีฟ้าไม่ดีนะครับสีที่ดีประจำวันก็จะมีแดงเขียวชมพูสีม่วงสีดำเป็นต้นนะ สีที่ดีที่สุดเลยในวันนี้ก็คือสี เขียวดีสุดเขียวดีสุดนะครับในดวงชะตาโน่นนี่นั่น นะสีที่รองลงมาคือม่วงได้ ชมพูได้นะครับอัญมณีคือยกมรกตออกเขียวเขียว นะแต่ไม่ใช่แวงไม่ใช่แมงวันหัวเขียวนะ อันนี้ต่อมามาพูดถึงตามวันเกิดนะครับ ทิศก่อนทิศใต้ดีแล้วก็ทิศตะวันตกเฉียงเหนือเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นในดวงชะตาคนเกิดวันไม่ดีคือคนเกิดในวัน ศุกร์คนเกิดวันศุกร์ที่เจ้าชะตาก็ต้องระวังในการถูกติฉินนินทานู่นนี่นั่น นะเออสาราตอแหลหรือคนกัดมีหมามาเห่าหอน เออต้องระมัดระวังไว้ด้วยนึงนิดนึงนะ อันนี้เดี๋ยวต่อมามาพูดถึง สายเข้าตลอดเลยแต่ดึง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 อ่ะดึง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 อ่าเดี๋ยวยังไม่สะดวกนะ อันนี้เดี๋ยวต่อมามาพูดถึงคนดีสุดคนที่เกิดในวันพุธกลางวันคนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยถือว่าคุณจะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จสมหวังในดวงชะตา นะครับแต่ต่อมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์ถือว่าคุณจะมีเกณฑ์การเจรจาพูดคุยติดต่อสื่อสารต่างๆก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีคนเกิดวันจันทร์ให้ระวังระวังปัญหาด้าน สุขภาพเกี่ยวข้องกับต่อมน้ำเหลืองตับไตกระเพาะอาหารลำไส้เบาหวิวหรือเบาหวานต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันอังคารเนี่ยนะถือว่าดวงชะตาคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดี มีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณ นะเออในดวงชะตา <laughs> เดี๋ยวผม เดี๋ยวพออาจารย์ขำอะไรวะอ๋อพอดีเป็นบันทึกนะมันจะมีไลน์ส่งเข้ามาก็จะเห็นข้อความอยู่บ้างนะ <laughs> ไม่รับก็มีเคืองเดี๋ยวสิอันนี้นะ เดี๋ยวอ่า คนเกิดวันเสาร์ถือว่าคุณจะมีเงินมีทองประสบผลความสำเร็จต่อมาคนเกิดในวันพฤหัสบดีถือว่าคุณอาจจะเหนื่อยนะต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามความบากบั่นให้มากถึงจะประสบผลความสำเร็จนะ ต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางคืนคุณจะต้องการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับเออครบแล้วนะนู่นนี่นั่น เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> วันนี้ อาทิตย์ยี่สิบสามใช่ไหม ก็ ดาวพุธย้ายนะครับ พุธย้ายเนี่ยนะในดวงชะตาเนี่ย ย้ายช่วงเวลา สิบสามนาฬิกา สองนาที พุธเสิร์ชเสิร์ชคือรวดเร็วเข้าสู่ราศีตุลเลงชาวลัคนาราศี เมษโอ้โหดีมากโน่นนี่นั่น เมษเนี่ยเป็นอุดมเกณฑ์โอ้โหเงินมีกินมีใช้ประสบผลความสำเร็จดี ส่วนราศีเมษเนี่ยนะเออเพราะฉะนั้นในดวงชะตาต้องระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับในดวงชะตานะ อันนี้เดี๋ยว มาพูดเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษกันอย่างรวดเร็วเลยนะ <coughs> ราศีเมษดวงชะตาคุณเนี่ยวันนี้ ก็ถือว่าดาวเสาร์เป็นเกษตรอยู่มั่นคงการงานดี นะครับแต่การเงินไม่ค่อยดีความรักไม่ดีนะเนี่ยมีรายจ่ายนะ เออต้องระมัดระวังไว้ด้วยในดวงชะตาคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภชาวราศีพฤษภในด้านของการงานของคุณเนี่ยนะครับก็ต้องระวังความเสียหายพยายามอยู่เบื้องหลังในเรื่องของการงานเข้าไว้ดีที่สุด นะครับแล้วก็ในด้านของการเงินการทองเนี่ยถือว่ามีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ในช่วงนี้ต้องวางแผนให้ดีนะเออแต่ในด้านของผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือคุณเต็มที่นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุนราศีเมถุนเนี่ยดูชะตาคุณเนี่ยคุณมีโอกาสที่ดีอำนาจวาสนานู่นนี่นั่นการงานอาจจะเหนื่อย นะครับคู่ครองก็ช่วยเหลือด้านการงานได้ ส่วนการเงินการทองก็มีรายจ่าย กับครอบครัวนู่นนี่นั่นอยู่นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณการงานนะครับต้องระวังในเรื่องปัญหาอุปสรรคต่างๆอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะแล้วก็ดวงชะตาในด้านของ การเงินของคุณวันนี้ก็ถือว่ายังมีรายจ่ายอยู่นู่นนั่นแต่ก็จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามา ความรักนะครับก็ถือว่ามั่นคงดีอยู่ในวันนี้นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์เนี่ยชาวราศีสิงห์ดาวประจำตัวไปสิงห์อยู่ที่สหชา นู่นนี่นั่นในระดับหนึ่ง นะครับส่วนด้านการเงินการทองของคุณเนี่ย นะเออพุธก็มีรายจ่ายนะภาษีนู่นนี่นั่นอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางต่างๆนะครับความรักคู่ครองก็ช่วยเหลือสนับสนุนดีนะ เออเร็วนิดนึงก็โทรมาดึงดึงดังดึงดังดึงดัง <coughs> อันนี้ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยในดวงชะตาของคุณเนี่ย ดาวประจำตัวก็ไปอยู่ในภพการเงินนะคุณก็จะเป็นคนที่หาเงินหาทองเก่งนู่นนี่นั่นประสบผลความสำเร็จได้เงินจากงานนะครับแต่จะมีเกณฑ์การแข่งขันก็ต้องทำให้ดีที่สุด นะดาวความรักก็ถือว่าดีผู้ใหญ่ก็ช่วยเหลือสนับสนุนนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยโอ้ยดีมากองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์โอ้ยดีมีกินมีใช้มีเงินมีทองอาจจะเหนื่อยช่างมันในการแก้ไขแก้ไขปัญหาต่างๆอุปสรรคให้คุณทำให้ดีที่สุดแล้วกันเออในดวงชะตาเนี่ยนะ ส่วนการเงินก็จะสมหวัง ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ราศีพิจิกชะตาชีวิตของคุณเนี่ยในด้านของการงานเนี่ยดาวอาทิตย์นะครับอยู่ภพวินาศนะการงานไม่ต้องรีบร้อนค่อยเป็นค่อยไปนะครับส่วนด้านการเงินอาจจะเหนื่อยก็ต้องขยันให้มากถึงจะประสบผลความสำเร็จ นะในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนูธนูการงานของคุณในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าดีนะการงานดีมาก ฟ้าเปิดแล้วของคุณสำเร็จนะการเงินโอ้ยเงินก็เยอะ มีเงินเข้ามา เงินดีอะไรอย่างอื่นก็ดีหมดนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร มังกรคุณเนี่ยก็จะมีความมั่นคงที่ดีแต่การงานต้องระวังความเสียหายอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นู่นนี่นั่น นะครับในดวงชะตานะเออส่วนด้านการเงินการทองเนี่ยได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจะมีเงินเข้ามานะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย ชาวราศีกุมถือว่าดวงชะตาคุณในด้านของการงานเนี่ยนะครับอิทธิพล ดาวอังคารอยู่ปุตตะนะงานในวันนี้ของคุณก็ต้องอ่ามีโอกาสที่ดีเออจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับดาวมันไม่ได้เสียอะไรมากมาย นะครับส่วนการเงินต้องขยันให้มากทำขยันมากได้มากนะ ในดวงชะตาของคุณความรักก็จะมีความสุขดีขึ้น นะครับได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีนชาวราศีมีนถือว่าชะตาชีวิตของคุณเนี่ยนะครับวันนี้สมัครงานอาจจะเหนื่อยนะหรือคุณอาจจะเป็นคนที่ขยันในการทำงานก็ได้เหนื่อยช่างมันเหนื่อยแล้วมันมั่นคง การเงินได้มาก็จ่ายไปนะครับความรักของคุณในช่วงนี้พยายามคุยกันให้น้อยๆเข้าไว้ดีสุดนะ โอเคนี่ครบสิบสองราศีเราจะมาเสี่ยงไพ่ ยิปซีดูให้เพิ่มเติมว่าดวงชะตาของคุณในนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ <coughs> เสียงคงไม่เข้าไปแล้วมั้งเออเพราะอาจารย์เอ๊ะเข้าไม่รู้วะ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้นึก เออ ปุ๊บใบที่หนึ่งนะ อืม ชึบใบที่สอง ชึบใบที่สามให้เวลาสิบวิเริ่มนะครับเจ๊หมอชายสี่หมอฉีดผลก็จำใบที่หนึ่งได้ปะ เด็กถือดาบนะครับเออในดวงชะตาคุณเด็กจะมี การเรียนรู้นู่นนี่นั่นอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะครับอยากรู้อยากเห็นในเรื่องของการงานนะการเงินก็อาจจะมีปัญหาอยู่ในด้านของความรักในช่วงนี้ก็อาจจะมีเกณฑ์การห่างกันสักระยะหนึ่ง นะครับในดวงชะตา ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่สองที่คุณได้ปะ The Hierophant นะครับได้ไพ่พระนะก็ถือว่าดีในดวงชะตาคุณเนี่ยได้พบผู้หลักผู้ใหญ่นะอาชีพครูอาจารย์ต่างๆดีนะการเงินก็ได้เงินจากรายได้ประจำ ส่วนความรักในช่วงนี้คุณอาจจะแต่งงานช้านะครับ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่สามที่คุณได้ปะ หนึ่งเหรียญถือว่าดวงชะตาคุณในนี้จะมีเงินมีทองประสบผลความสำเร็จสมหวังที่ดีในดวงชะตา นะการเงินดีงานดีนะครับความรักก็มีความสุขด้วยนะ โอเคนี่ครบแล้วทั้งสิบสองราศีท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ